อ่ะมาแล้วครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ มาแล้วของดีครับ tfr รถยอดนิยม โอ้นี่น้ำดื่มช่างดำครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ จะได้ไม่พลาดรถ ถูกๆนะครับ เอ้าสวัสดีพี่ โอ้ เข้าเก๋ครับ คันนี้ ภาษีขาดเนาะพี่ ภาษีขาดเกินนะครับ ลูกค้าไปเดินเรื่องเอาเอง เอกสารครบ เอกสารครบเนาะ โอ้
แอร์เย็น
โอ้คันนี้มีแอร์ด้วยนะครับ คันนี้มีแอร์ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ <laughs> ครับ
ส่ง ตามเลยนะ
อ่ะสตาร์ทเลยก็ได้พี่ โอ้มีแอร์ด้วย power ด้วย โอ้โห power air โอ้ power air โอ้น้ำวนดีครับ เนี่ย แน่นอน อ๋อ ยังใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็ดูแอร์ โอ้ แอร์เย็นครับ เย็นเจี๊ยบ
มาที่ไหน
ดูครับ
รถเพิ่งมายังไม่ล้างเลย
รถเพิ่งเข้าครับสดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ดูเอาให้รอบคันนะครับ ให้ดูแบบรอบคันเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ ไม่600,000นะครับ ไม่เยอะหน่อยครับ โอ้ คัสซีนี่สวยเลย
ตีพอได้
ใช้ได้ คัสซีใช้ได้เนาะไม่มีผุ เดี๋ยวดูด้านนี้ คัสซีด้านหลังใช้ได้ คัสซีพอใช้นะพอใช้ ก็รีบๆนะครับรีบๆเลย ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับคันนี้ โอ้ น้ำตก โอ้แรงครับเท่าแก่นี่แรงจริงๆเลย โอ้เท่าแก่นี่แรงจริงๆครับ โอ้
แรง
สวยครับคันนี้สวยครับ
เหมาะสำหรับไปทุ่งนา
โอ้ เนาะ
การเกษตรนี่เหมาะมากครับ
โอ้ยเหมาะมากเลย
เหมาะโคตรมากเลยเพราะว่ามันมีแอร์ด้วย
แล้วก็เหมาะกับคนทุนน้อยด้วยเนาะ
คนกับคนทุนน้อยด้วยคนทุนเยอะก็เหมาะ
คุณทุนเยอะก็เหมาะครับ
เหมือนกัน
เหมาะเอาไปลงไร่ลงเนาะฟาร์ม
มันมีที่เกาะนี้ด้วย
ไปลงฟาร์มอ่ะเนาะ
ใช่
เนี่ย
เนี่ยมีที่เกาะ
คนทุนใหญ่นะนี่ลงฟาร์มเลยนี่
ผมยังชอบเลยครับตัวนี้ ยางเยิงอะไรก็ดี
โอ้
ไม่ต้องคิดมากครับราคาไอ้
ราคานี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ
นี่นะ ราคาไอ้เรียกอะไรนะ นูโวเหรอหรือว่ามอเตอร์ไซค์
<laughs> ราคามอไซค์ครับไม่ต้องคิดมากเลยคันนี้เนาะ แล้วก็ไม่ต้อง
มีแอร์มีด้วย
นำเสนออะไรมากเนาะ
ไม่ต้องไปอธิบายมาก
แค่เอกสารครบก็ คัสซีตรงเครื่องตรงจบ ก็ตามนี้ครับท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับจะให้ดูรอบคันนะครับ หัวดูหัวครับ ดูรอบคันเดี๋ยวภายในอีกรอบก็ได้ครับ ดูกระจกนะครับ ภายในอีกรอบมาให้ดูเลยครับ พื้นก็ไม่มีผุนะครับ ดูครับให้ดูใกล้ๆเลยครับ ภายใน ดูเลยครับอันนี้ไปขัดเอาเองนะครับ จะมีน้ำยาขัดอยู่ครับ ซื้อตามร้าน แต่งรถนะครับ สนใจรีบเลยนะครับคันนี้ โทรมาที่วีระดั้มแต่งเลยนะครับ 0930895800 นะครับ ช้าอดนะครับคันนี้ ผมรับรองว่าอยู่ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้ไม่นาน ก็เข้ามาแล้วนะครับถ้าอยากได้รถ สภาพนี้หรือรถถูกๆนะครับหรือรถยอดนิยม TFR นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งไม่แจ้งเตือนนะครับ ต้องกดกระดิ่งถึงจะได้ก่อนเขานะครับท่านผู้ชมครับ ฮะ ไม่พูดอะไรมากครับสวยครับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ